ผม มีโอกาสได้ไปจอง Mazda MX-5 นะรถต้องเรียกว่ารถสปอร์ตคันเล็กๆ ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับ ในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรม จัด Meet and Greet แจกของรางวัลเป็นช่วงๆ อาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะสมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆทุกคนคงรู้จักรถ Mazda นะฮะรถ Mazda เนี่ยเป็นรถสัญชาติญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงมายาวนานนะแล้ว Mazda เนี่ยเขามี รถอยู่ยี่ห้อหนึ่ง ชื่อว่า MX-5 นะฮะ MX-5 เนี่ยเป็นรถ roadster นะฮะซึ่งเป็นรถ roadster ที่ขายมายาวนาน แล้วก็มียอดขายที่สูงมากๆนะฮะพอยอดขายก็สูงมากๆเขาก็ต่อเนื่องทำมา generation ต่อ generation ไม่มีการหยุดเขาก็พัฒนาต่อยอดรุ่นต่อรุ่นมาเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่ Mazda เขาทำนะฮะผมเนี่ยตั้งแต่เด็กนะผมก็เห็น MX-5 นะฮะ gen แรกของเขาเนี่ยเป็น ไฟ pop-up นะเพื่อนๆสมัยนี้น้องๆสมัยนี้อาจจะ ไม่ค่อยรู้จักไฟ pop-up แล้วนะเพราะไฟ pop-up เนี่ย ในอดีตที่เขาทำ pop-up เนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนรถมันจะไม่ได้ทรงไม่ได้เป็นแบบแหลมๆแบบทุกวันนี้นะเขาก็จะเป็นแบบมนๆนะหรือเหลี่ยมๆนะฮะเขาก็จะมีไฟใช่ไหมพวกนี้มันก็จะเป็นแรงต้านนะทำให้รถมันไม่ aerodynamic นะดังนั้นสิ่งที่คนในอดีตเขาคิดขึ้นมาเนี่ยไอ้ไฟเนี่ยมันเป็นตัวอุปสรรคนะฮะเพราะว่าไฟในอดีตมันไม่ได้เป็น LED ที่ส่องสว่างได้ สว่างมากๆเหมือนในทุกวันนี้นะนั้นเขาก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ทำให้ไฟ pop-up ไม่ใช้ก็เก็บมันก็ aerodynamic พอใช้เราก็เปิดนะกลางคืนก็อยากขับเร็วไป <laughs> อะไรประมาณนั้น นะครับนั้น MX-5 เนี่ยตั้งแต่ในอดีตนะฮะผมก็นิยมชมชอบมาตั้งแต่สมัยผมยังเรียนหนังสือไม่จบเลยนะฮะ อยากที่จะได้มาครอบครองสักคันนะวันเดือนปีก็ผ่านไปนะผมก็ผ่านการใช้รถมามากมายนะแต่ว่าในสมัยวัยรุ่นนะก็ที่บ้านผมจะค่อนข้างเข้มงวดเรื่องการใช้เงินนะ เราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปใช้รถสปอร์ตรถ roadster นะต่างๆจนกระทั่งมา ปีนี้เนี่ย 2025 นะฮะ Mazda ออกเจ้าตัว MX-5 หรือที่เขาเรียก Miata กันเนี่ยนะฮะในเวอร์ชันครบรอบ 35 ปีนะผมก็ไปจองมา 1 คันนะซึ่ง Mazda MX-5 35 ปี anniversary ตัวนี้เนี่ยก็ทำออกมา 3 เวอร์ชันนะมีทั้งหลังคาอ่อน manual หลังคาอ่อน auto แล้วก็หลังคาแข็งนะที่เป็น auto นะซึ่งหลังคาแข็ง auto เนี่ยจะเป็นตัว top สุดนะแล้วจะเป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะตัวหลังคาอ่อนนี่จะเป็น 1,500 ซีซีนะฮะงั้นผมก็ซื้อตัวที่เป็นหลังคาแข็งนะเพราะว่าผมมีประสบการณ์กับตัวรถที่เป็นเปิดประทุนหลังคาอ่อนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันกันเสียงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมก็เลยใช้อยากได้เป็นตัวหลังคาแข็งนั้นพอผมมีโอกาสได้ผมก็เลยไปซื้อมานะฮะรถมันราคาประมาณ 3 ล้านครับได้เป็นสีพิเศษนู่นนี่นั่นนะฮะเมื่อซื้อมาเนี่ยผมก็มีถ่ายให้เพื่อนๆดูนะแต่จุดหนึ่งที่ผมจะเปิดขึ้นมาคุยกับเพื่อนๆก็คือว่าเพื่อนๆมีความคาดหวังกับรถเป็นอย่างไรนะอย่างเรื่อง MX-5 เขาเป็นรถค่อนข้างเล็กอันนี้เราทราบกันทุกคนอยู่แล้วสำหรับผมเนี่ยตัวผมเองหุ่นไม่ได้ใหญ่อะไรก็ขับ MX-5 ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่นะถือว่าข้างในแคบก็จริงแต่ก็สำหรับ หุ่นเราเรายังโอเคแต่คนถ้าหุ่นใหญ่กว่าผมตัวสูงกว่าผมผมว่าก็อาจจะอึดอัดนิดหน่อยนะครับ สิ่งที่มันอาจจะนิดนึงก็คือตรง ด้านตรงกลางเนี่ยที่มันมีโซนเป็นเกียร์ตรงนี้นะมันจะมีตัวนูนขึ้นมา ขาเวลาเราวางเนี่ยมันอาจจะโดน เบียดมานิดหน่อยนะอาจจะทำให้นั่งระยะนานๆเนี่ยมันอาจจะ เมื่อยนะนิดหน่อยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย MX-5 เนี่ยถือเป็นรถที่ roadster ที่ขับสนุกนะไม่ได้ปื๊ดป๊าดอะไรมากมายแต่ก็เป็นรถที่ขับสนุกเป็นรถที่สามารถจะใช้ได้ทุกวันแต่ถามว่ามีข้อติไหมผมก็มีข้อตินิดหน่อยซึ่งข้อตินี้มันอาจจะไม่ได้เป็นวสาระสำคัญอะไรนะ เพราะ MX-5 เนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นรถที่ราคาไม่แพงแต่พอมาประเทศไทยเนี่ย ราคาตั้งมันค่อนข้างแพงมันอยู่ประมาณ3ล้านเนี่ยนะ อยู่ที่3ล้านเนี่ยเรายังจะไม่ได้ กล้องถอยนะฮะไอ้กล้องถอยนี่ผมก็ยังพอรับได้นะไอ้จุดที่ผมรับไม่ค่อยได้คือจอฮะจอคือ จอตรงคอนโซลกลางเนี่ยนะสมัยนี้ใครๆก็จะเป็นทัชสกรีนแล้วเขายังต้องใช้หมุนเอาเลยนะ ซึ่ง พอทุกอย่างมันเข้ากับ CarPlay นะไม่ว่าจะเป็น Android ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay เนี่ยนะพอมันขึ้นไปบนสกรีนแล้วเนี่ยขึ้นไป บนจอแล้วเนี่ยเราก็ติดนิสัยเราจะกดเนี่ยอันนี้ไม่ได้ต้องใช้หมุนเอานะ ซึ่งพอต้องใช้หมุนเอาเนี่ยเวลาเราขับรถเนี่ย มันหมุนยากนะแล้วก็ ทำความเข้าใจ รู้สึกมัน ไม่สะดวก <laughs> ซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้ว สำหรับ Mazda เนี่ยตรงจุดนี้น่าจะทำเป็นจอทัชสกรีนมาให้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการที่เป็น roadster เป็นรถเหมือนกึ่งๆรถสปอร์ตนะให้อารมณ์ดิบๆแล้วก็ความอำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ได้เยอะอะไรอันนั้นรับได้หมดนะ ตัวรถเองสวยงามนะเบาะนุ่มนะ เครื่องก็แรงระดับหนึ่งนะขับสบายแล้วก็ เปิดประทุนก็เป็นสวยงามนะเปิดประทุนอย่างตัวที่ผมซื้อเป็นหลังคาแข็งเนี่ยก็เวลาไม่เปิดประทุนมันก็เป็นรถธรรมดาคันหนึ่งนะ เปิดประทุนมันก็ดูสปอร์ตเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็เป็นรถที่ใช้ได้ในทุกๆวันเพราะจริงๆ Mazda มันก็ใช้เครื่องปกติไม่ได้ไปโมอะไรมากมายจนเสียทรงนะฮะนั้นโดยรวมเป็นรถที่ดีแล้วก็เป็นรถที่ผมคาดว่าผมจะเก็บไว้ยาวๆเพราะว่าเป็นเครื่องสันดาปที่ เกียร์รถ เครื่องธรรมดานะน่าจะซ่อมไม่ยากนะ น่าจะเก็บได้ยาวๆนะผมก็พูดเล่นกับลูกสาว5ขวบของผมว่าเมื่อไหร่เขาอายุ20รถคันนี้ผมจะยกให้เขานะเขาก็ดีใจ <laughs> แต่ก็ผมก็ไม่รู้ว่าถึงเวลาจริงๆอายุ20แล้วเขาจะยอมเอารถโบราณคันนี้หรือเปล่านะฮะก็ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาอยู่เนี่ย MX-5 เนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้ติดที่เรื่องจอเนี่ยนะฮะอื่นๆนี่ผม recommend หมดนะก็เป็นรถที่สวยทีเดียวแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะตามสมัยไม่ค่อยทันแต่มันเป็นรถ roadster นะฮะกึ่งๆเป็นรถสปอร์ตแล้วก็ต้องโอเคกับเขาตรงนี้นิดหนึ่งก็ติดอยู่แค่จอนี่แหละ <laughs> ที่ไม่ touch screen นี่ผมรู้สึกขัดใจพอสมควรอื่นๆดีหมดเลยนะฮะ ขับสบายขับสนุกแล้วก็เป็นรถธรรมดาที่ใช้งานได้ทุกวันนั่นเองนะฮะผมก็มีถ่ายการขับขี่ให้ดูด้วยนะฮะตรงนี้ก็เป็นตัวเสริมแล้วกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Let's Review นะฮะผม มีโอกาสได้ไปจองกับ Mazda นะฮะ MX-5 นะ รถต้องเรียกว่ารถสปอร์ตคันเล็กๆ <laughs> จริงๆไม่ค่อยมีแรงหรอกจะเรียกว่ารถสปอร์ตก็คงไม่เชิงนะเขาเรียกรถ roadster นะฮะ2ที่นั่งเปิดประทุนหลังคาแข็งนะฮะเป็น รถที่ Mazda MX-5 ฉลองครบรอบ 35 ปีนะฮะตัวนี้เนี่ยตอนที่เขาเปิดให้จองเนี่ยจะมีของ Mazda ประเทศไทยนะฮะ แต่ Mazda ประเทศไทยเนี่ยเท่าที่ผมทราบเขาสั่งมาแค่4นะฮะผมก็ต้องไปสั่งจองจาก Grey Market นะฮะ ผมสั่งจากร้าน Premio นะฮะซึ่งก็ได้รับการ ดูแลอย่างดีนะฮะแล้วผมก็ได้รับรถมาทุกวันนี้ผมมีรถอยู่หลายคันนะฮะแต่ว่า MX-5 เนี่ยมันเป็นเหมือนกับรถ iconic ที่เราหลงไหลและอยากได้ตั้งแต่เด็กๆนะฮะ นั้นตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น ผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็เริ่มมีความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยเราก็หวนกลับไปซื้อของเล่นในยุคที่เรา ยังเป็นเด็กอยู่นะฮะนั้น Mazda คันนี้เนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกับซื้อมาเพื่อเป็น รางวัลให้กับตัวเองและเป็นเหมือนกับการที่ว่า เป็นเด็กที่ไม่รู้จักโตนะฮะว่ารถคันนี้เนี่ยตอนเด็กๆอยากได้มากนะฮะแล้วก็สมัยเด็กๆเรายังไม่มีสตังค์นะเราก็จะซื้อก็ผ่อนไม่ไหวนะฮะนั้นเราก็มาซื้อตอนแก่นั่นเอง รถคันนี้จริงๆแล้วมันเป็นรถเห็นแก่ตัวนะมันก็เป็นรถ2ที่นั่งนะฮะแล้วก็ถามว่าเขามีอะไรดีมีอะไรเด่นนะตัว Limited ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่สีพิเศษนะแล้วก็เป็นหลังคาแข็งนะผมอยากได้รถเปิดประทุนหลังคาแข็ง มานานแล้วนะก็คันนี้ก็ถือว่าเป็นการดับกิเลสนะฮะ รถเปิดประทุนนะฮะแต่ก็ไม่รู้สิผมเป็นคนชอบรถคูเป้นะฮะแล้วก็ชอบรถเปิดประทุนโดยเฉพาะหลังคาแข็งนี่ผมชอบมากนะก็ไม่รู้ว่าจะมีคันต่อไปหรือเปล่าแต่ว่าคันนี้เนี่ยตั้งแต่ได้มาก็ รู้สึกปลื้มนะรู้สึกชอบรู้สึกเรา ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ก็ขับขี่เป็นยังไงวันนี้จะมาขับขี่พร้อมๆกับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เราก็ออกเดินทางกันนะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะเครื่อง 2,000 ซีซีนะฮะ แล้วก็เนื่องจากรถมันค่อนข้างมีขนาดเล็กนะก็มาดูกันว่า performance มันจะเป็นยังไงนะครับ การเซตเสียงเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างสปอร์ตเร้าใจนิดหนึ่งนะคือไม่ใช่เป็นแบบรถเงียบๆที่เหมือนรถบ้านทั่วๆไปนะ เขาเซตเสียงมาค่อนข้างโอเคคือมีเสียงบ้างให้มีความรู้สึกว่า มันเป็นรถสปอร์ตนะฮะแต่ก็ไม่ได้ดังจนเกินไปผมเป็นคนไม่ชอบรถเสียงดังๆนะฮะ นั้นเราก็มาลองดูว่าคันนี้เนี่ย performance มันเป็นยังไงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะรถคันนี้ก็ เนื่องจากว่าเขาเป็นรถที่ ทำเป็นเหมือน รถสปอร์ต2ประตูนะฮะการเซ็ตช่วงล่างก็จะแข็งนิดนึง แล้วก็การตอบสนองนะก็จะฉับไวขึ้นนะ แล้วก็ ตัวผมเองผมเป็นคนไม่ชอบรถไฟฟ้านะฮะดังนั้น ตัวเองก็อยากที่จะซื้อรถที่มันเป็นรถสันดาป ที่สามารถจะเก็บได้ยาวๆนะฮะ ลูกสาวผมอายุ5ขวบวันนี้รถคันนี้มาส่งลูกสาวผมเขาก็บอกว่า เขาอยากได้ <laughs> ผมก็บอกว่าเมื่อไหร่ที่ลูกอายุ20ปีรถคันนี้ก็จะเป็นของเขานะฮะซึ่งนั้นมันอีก10กว่าปีนะ แต่ผมเชื่อว่า รถญี่ปุ่นนะฮะถ้าเป็นรถสันดาปนะฮะ ถ้าเรา ไม่ได้ขับแบบ ตะบี้ตะบันนะฮะ การจะเก็บรถไว้10กว่าปีนี่ผมว่ามันเป็นเรื่อง ธรรมดาที่สามารถจะทำได้เลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ยังขับอยู่บนถนน แถวบ้านนะฮะ ถนนแถวบ้านก็ บ้านผมอยู่สมุทรสาครนะฮะก็จะเป็นถนนชนบทเล็กๆเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วอะไรได้แต่มันก็เหมือนกับเป็นการเร็วๆที่เราจะ ขับไปนะฮะแล้วก็รู้สึกถึง ช่วงล่างนะฮะ เบาะของ Mazda เนี่ยหรือผมต้องเรียกว่าเบาะของรถญี่ปุ่นดีกว่านะฮะผมว่าเขามีการศึกษาสรีระของคนมากกว่านะฮะ นั้นรถ Mazda เนี่ยตั้งแต่ซื้อมาปุ๊บผมนั่งขึ้นมาผมก็รู้สึกว่าโอเคนั่งแล้วสบายไม่ปวดหลังนะฮะ แต่รถยุโรปบางยี่ห้อเนี่ยถึงแม้จะราคาแพงกว่านะผมนั่งแล้วผมก็รู้สึกว่ามีปัญหานะ การเซ็ตช่วงล่างก็เช่นเดียวกันนะสำหรับMazda MX-5 คันนี้เนี่ยช่วงล่างก็เซ็ตมาค่อนข้างเรียกว่าแข็งนะ แต่เทียบกับ รถไอ้ Audi TT นะที่ผมเคยขับเนี่ย ผมว่าคันนี้ก็ยังรู้สึกนุ่มนวลนะแล้วก็เบาะที่นั่ง สบายนั่งสบายกว่าเยอะ นะ ในบรรดารถคูเป้ที่ผมขับเนี่ยนะเราเป็นกึ่งๆเป็นสปอร์ตเนี่ยนะผมเคยขับ TT นะฮะ ตัว Porsche Boxster 718 นะฮะซึ่งผมซื้อมาหลายปีแล้วเนี่ย เป็นรถที่ผมให้ความ รู้สึกว่าเขาโอเคที่สุดนะฮะช่วงล่างตอบสนองกับการเข้าโค้งได้ดีแต่ในขณะเดียวกันก็มีความนุ่มนวลระดับหนึ่งนะฮะเบาะนั่งเซ็ตมาดีมากนะฮะนั่งแล้วไม่ปวดหลังนะฮะมันแตกต่างจาก TT นะฮะซึ่งเป็นรถใน เครือข่ายเดียวกันของกลุ่ม Volkswagen นะฮะตัว Audi TT เนี่ยจะเซ็ตมาดิบกว่านะฮะแล้วก็ช่วงล่างแข็งกว่านะพอเป็นจริงๆ Audi TT น่าจะเป็นรถที่ทำมาเป็น everyday use มากกว่าแต่กลับกลายเป็นว่า รถ Porsche Boxster เนี่ยกลับ นั่งสบายกว่านะฮะส่วน MX-5 เนี่ย การเซ็ตช่วงล่างและเบาะเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง รถ Porsche กับตัวรถ Audi TT มีความรู้สึกว่ามันกระด้างกว่าแต่ก็ดีกว่าของ TT นะ ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับรถ Porsche ซึ่งมีราคาค่าตัวที่สูงกว่า 3 เท่าตัวเนี่ยผมว่า Mazda MX-5 คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ ขับนั่งได้รู้สึกว่านุ่มนวลนะฮะ ขับระยะทางไกลน่าจะสบายๆไม่ปวดหลังนะ อันนี้ Porsche ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะ แตกต่างจาก Audi TT ที่ผมนั่งแล้วขับแล้ววิ่งระยะทางไกลผมจะรู้สึกเมื่อยนะรู้สึก ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะแต่ก็อย่างที่ว่า Mazda นี่ผมยังไม่มีโอกาสได้วิ่งไกลๆกับเขาสักทีดังนั้นเอาเข้าจริงๆแล้วเขาจะวิ่งแล้วนั่งสบายขนาดนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ก็ตอนนี้ผม ได้กำลังจะเข้าสู่ถนนใหญ่คือถนนพระราม 2นะฮะจากการที่ผมวิ่งมาในเส้นทางของ ถนนแถวบ้านผมเนี่ยซึ่งเป็นถนนเขาเรียกว่าถนนชนบทนะฮะ ก็เป็นถนนเล็กๆก็มีทั้งขรุขระบ้างมีทั้งเรียบบ้างนะฮะ ก็ขับเจ้า Mazda MX-5 คันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคนะฮะยังรู้สึกว่ามัน นุ่มนวลนะแล้วก็ ขับขี่ก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะฮะรถ Mazda เนี่ยโดยปกติการ setup ของรถเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมือนกับรถ Toyota หรือ Honda อยู่แล้วนะฮะ Toyota Honda เนี่ยความรู้สึกของรถเวลาขับขี่จะรู้สึกว่ามัน นุ่มไปหน่อยนะแต่ Mazda โดยปกติเขาก็จะมีความแข็ง แล้วก็เซตอยู่ในโหมดที่มันรู้สึกว่าสปอร์ตกว่านะจากความรู้สึกที่เคยขับไกลตัว Mazda 3 นะฮะ แต่คันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นรถที่มีราคาแพงขึ้นมากว่า Mazda 3 นะฮะช่วงล่างก็ดีกว่านะหนึบแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะฮะจุดด้อยที่คันนี้ที่ผมเจอในการขับขี่ช่วงสั้นๆตอนนี้ก็คือการเก็บเสียงนะ การเก็บเสียงอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะ ตะเข็บรถยนต์ตะเข็บของถนนเนี่ยเวลารถวิ่งผ่านก็จะได้ยินเสียงตะเข็บถนนอย่างชัดเจนนะฮะ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะเสียงลมก็ยังเข้าค่อนข้างเยอะทั้งๆที่เป็นรถเปิดประทุนแบบหลังคาแข็งนะฮะ การเก็บเสียงผมว่าเผลอๆยังสู้ soft top ของ Porsche 718 Boxster ไม่ได้เลยนะฮะอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะคันนี้เป็นเครื่อง NA นะฮะไม่ใช่เครื่องเทอร์โบเก่าก็คือเป็นเครื่องบล็อกใหญ่หน่อยคือเครื่อง 2,000 นะฮะแล้วก็ไม่มีเทอร์โบนะฮะการวิ่งการตอบสนองก็ไม่ได้ปูดปาร์ตอะไรมากมายแต่ก็ สบายๆนะขับไปก็รู้สึกว่า เพียงพอนะสำหรับเจ้า Roadster คันเล็กๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามี โอกาสใช้ความเร็ว ก็เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีว่าถ้าใช้ความเร็วแล้วมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ ถึงแม้ว่าจะอยู่บนถนนใหญ่แล้วแต่บนถนนรถก็ยังค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยยังไม่สามารถจะบอกเพื่อนๆได้ว่า วิ่ง เร็วๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ไงก็ตามก็ ขับขี่บนถนนก็ใช้ ความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะฮะปลอดภัยเป็นหลักนี่ผมกำลังจะ ขึ้นทางด่วนนะครับ จากความรู้สึกที่ขับมาเนี่ยผมก็จะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ฟังนะฮะ Mazda ประเทศไทยเนี่ย ตั้งราคา MX-5 คันนี้ ที่ 3,190,000 บาทนะฮะ จาก ความรู้สึกในการขับนะฮะ ถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับ Audi TT นะฮะ มันก็ยังแตกต่างกันอยู่ระดับหนึ่งนะฮะ Mazda นี่จะเป็นมีความรู้สึกคล้ายรถบ้านมากกว่า แล้วก็ความ ดุดันแบบรถ roadster ควรจะมีน้อยนะฮะ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับในอดีตนะฮะอย่างเช่น Benz SLK นะฮะซึ่งเป็นรถ roadster 2ประตูเปิดประทุนเช่นเดียวกันเนี่ยรถ Mercedes-Benz เนี่ย คันนั้นเนี่ยอันนั้นคือเหมือนรถบ้านเลยนะไม่มีความรู้สึกว่าดิบไม่มีความรู้สึกว่ามันแรง ไม่มีความรู้สึกว่ามันขับขี่แล้วมันมันแต่ประการใดนะฮะ ส่วนเจ้าตัว MX-5 เนี่ยเขาก็ผมว่าเขาก็สมแล้วที่เป็นรถ roadster ที่ขายดีที่สุดในโลกตลอดกาลนะเพราะว่า ขับขี่แล้วก็รู้สึกว่าขับสนุกระดับหนึ่งนะแล้วก็การนั่งการอะไรก็ถือว่าดีนะมันสามารถจะเป็น everyday use ได้แบบแท้จริงนะถึงแม้ว่ารถจะดูเล็กแต่เมื่อนั่งขึ้นมาแล้วก็สำหรับตัวผมซึ่ง สูง 168 เซนเนี่ยผมก็ถือว่านั่งสบายพอสมควรนะไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดไม่ได้รู้สึกว่าแคบแต่ประการใดนะแต่ถ้าเพื่อนๆที่เป็นสาย performance เนี่ยนะ Audi TT เนี่ย ตอนนี้เนี่ยราคาก็ตั้งอยู่ที่3,500,000โดยประมาณก็ตามเนี่ยแต่เนื่องจากว่า ด้วยยอดขายที่อาจจะไม่ดีนักเนี่ยเขามีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะโปรโมชั่นหลังๆเนี่ยก็คือผ่อนฟรีดอกเบี้ย 0% นะซึ่งพอผ่อนฟรีดอกเบี้ย 0% เนี่ย ถ้าเราซื้อรถ 4 ปีเท่ากันแล้วเราใช้วิธีการผ่อนส่งเท่ากันอันนึงมีดอกเบี้ยอันนึงไม่มีดอกเบี้ยผมว่าออกมาแล้ว รถ MX-5 คันนี้กับตัว Audi TT เนี่ยน่าจะอยู่ในราคาที่ระดับ ใกล้เคียงกันเลยนะฮะ เพราะอันนึงมีดอกเบี้ยอันนึงไม่มีดอกเบี้ยนะฮะ แต่การขับขี่แล้วถ้าสาย performance นะ Audi TT ดีกว่า ใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนกัน Audi TT ถ้าเบื่อเป็นตัวคูเป้เนี่ยเขามีเบาะหลังแต่ถ้าเป็นตัว Roadster เปิดประทุนอันนั้นแพงหน่อยนะไม่มีเบาะหลังอย่างตัวนี้ เป็นตัวไม่มีเบาะหลังนั้นเอาไปเทียบกับตัวคูเป้ก็อาจจะ ไม่ค่อยจะได้แต่ ถ้าเทียบ performance ในการขับขี่แล้วเนี่ยผมเคยขับ Audi TT อยู่ช่วงก็ไม่สั้นเท่าไหร่นะหลายเดือนนะก็มีความรู้สึกว่า Audi TT ขับมันกว่าเยอะนะเรื่องความปูดปาดในการออกตัวนะเสียงของเครื่องยนต์นะ ต่างๆนานา แต่ถ้าบวกกับ everyday use เข้าไป ให้ผมเอา Audi TT ออกทุกวัน ผมจะไม่ชอบนะผมเป็นคน ที่ทำงานแต่ละที่ค่อนข้างไกลนะ ถ้าขับ Audi TT ทุกวันเนี่ยผมว่าผมต้องปวดเมื่อยร่างกายตลอดเวลาทุกวันแน่นอนนะ แต่ Mazda เนี่ยความปื๊ดป๊าดสู้ไม่ได้นะแต่ก็พอมีเรี่ยวแรงแล้วก็ ขับสนุก ต่างจากรถบ้านนะฮะแล้วก็เป็น everyday use car เบาะนั่งสบายช่วงล่างเซ็ตมาดี ไม่ทำให้รู้สึกว่า เหนื่อยล้าในเวลาขับขี่นะฮะ นั้นผมก็มองว่าสำหรับรถ Mazda คันนี้แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมี งบประมาณระดับนี้นะก็ แล้วอยากจะได้รถสปอร์ตคันเล็กๆมาขับสักคันหนึ่งนะ Mazda ก็เป็นตัวเลือกนะแต่ตัวที่ผมซื้อเนี่ยมันจะเป็นตัว Limited แล้วก็มีเพียง 1,000 คันทั่วโลกนะฮะ ก็อาจจะ หาซื้อ config แบบที่ผมซื้อเนี่ยหายากแล้วนะฮะตอนนี้ที่ยังเห็นในตลาดที่ยังมีอยู่ในรุ่นเดียวกันก็จะเป็นหลังคาผ้านะฮะ เกียร์ธรรมดาแล้วก็ จะเป็นเครื่องบล็อกเล็กกว่านะฮะที่ 1,800 ซีซีนะฮะ แต่การรู้สึกขับขี่อันนั้นผมจะไม่ทราบละเพราะเกียร์ธรรมดา การขับขี่น่าจะตอบสนองได้ฉับไวมากกว่าเกียร์ออโต้แน่นอนนะฮะ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนรถที่อยากได้ในอดีตแต่ตอนนี้ให้ผมมาขับเกียร์ธรรมดา ผมก็ <laughs> ค่อนข้างขี้เกียจนะดังนั้นได้รถเกียร์ออโต้มาขับสบายๆ ก็ถือว่าเป็นรถที่ถูกใจผมนะฮะแล้วผมก็ซื้อจากร้าน Premio นะฮะก็ต้องขอบคุณร้าน Premio ด้วย ก็ไป เจอร้าน Premio โดยบังเอิญใน Facebook นะก็ติดต่อไป สั่งจองแล้วก็ได้รถมานะก็บริการค่อนข้างดีนะฮะถ้าเพื่อนๆมีความต้องการที่จะซื้อ รถนำเข้าอิสระนะฮะ ผมว่า Premio ก็เป็นบริษัทที่น่าจะดีระดับหนึ่งนะครับ ตอนส่งรถเอา รถ MX-5 เนี่ยนะ อยู่วางบนรถบรรทุกแล้วก็มาส่งถึงที่บ้านนะฮะ แล้วก็ตัวเซลล์แล้วก็ผู้จัดการก็มาทั้งสองท่านนะฮะมาส่งรถด้วยตัวเอง มาสอนวิธีการมานั่งคุยกันอยู่สักพักใหญ่ๆนะก็รู้สึกประทับใจนะฮะเพราะหลังๆผมไม่ได้ซื้อรถจาก บริษัทนำเข้าอิสระมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะ สมัยก่อนซื้อบ่อยเพราะว่าสมัยก่อนรถที่อยากได้ส่วนใหญ่ประเทศไทยจะยังไม่มีขายแต่หลังๆมาพอเริ่มโตขึ้น <laughs> ก็อยากจะได้รถที่มัน service ง่ายขึ้นนะฮะก็เลยส่วนใหญ่จะซื้อเป็นรถ ที่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยซะมากกว่า บริษัท นำเข้าอิสระก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อนะฮะ คันนี้ก็ได้ใช้ บริการ ของ Premio นะฮะก็อย่างที่บอกก็รู้สึกค่อนข้างประทับใจนะฮะสำหรับรถคันนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะมีถ่ายภายนอกภายในให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับการขับขี่ก็อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะฮะมีแรงแต่ก็ไม่ได้เป็นรถแรงอะไรมากมายนะฮะ ขับได้ทุกวันนะฮะไม่ปวดเมื่อยนะแล้วก็ เนื่องจากเป็นรถที่ค่อนข้างเล็กก็ไปไหนมาไหนก็ ค่อนข้างคล่องตัวนะหาที่จอดน่าจะง่ายอยู่นะฮะ ผมยังไม่มีโอกาสเปิดประทุนนะฮะเพราะตอนนี้มัน <laughs> ประมาณ 11 โมงฮะอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ บ้านเรานี่น่าเสียดายตรงที่ว่าช่วงหน้าหนาวก็จะมี PM 2.5 ค่อนข้างหนักนะฮะ ไงก็ตามผมก็ ชอบรถเปิดประทุนนะก็ ถ้ามีโอกาสก็จะเปิดประทุนขับบ้าง บางทีตากแดดบ้างก็ยอมนะเพื่อให้ สนองตัณหาความอยากของตัวเองนะก็คุยรายละเอียดของรถให้ฟังประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของรถกัน นี่ผมก็พาเพื่อนๆดูภายในรถก่อนนะฮะ รถก็ เบาะที่นั่งจะเป็น สีเบจนะฮะ ตัดกับสีดำ ภายในก็ จะดูเรียบๆธรรมดาธรรมดานะฮะ ทุกอย่างก็จะ ใช้พื้นที่อย่างจำกัด นี่ก็ภายนอกนะฮะภายนอกก็จะสังเกตว่า เส้นสายจะโค้งมนนะฮะ แล้วก็สี ที่เห็นนี่จะเป็นสีพิเศษนะเฉพาะรุ่น limited จะมีสีเดียวไม่มีให้เลือกนะฮะ ที่ผมรู้สึกเสียดายนิดนึงก็คือ caliper brake น่าจะทำให้มันสวยๆหน่อย <laughs> ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าก็พอได้นะฮะ หน้าตาก็ดู หล่อเหลาดีนะฮะ จุดหนึ่งที่ไม่ค่อยเหมือนกันก็คือรถยุโรป ถ้าเรา แตะมันก็จะเปิดเลยแต่รถญี่ปุ่น หรือรถ Mazda คันนี้เนี่ย ดึงอย่างนี้จะไม่เปิดนะฮะเราต้องกดปุ่มก่อน งั้นพอเรากดปุ่มมันก็จะเปิดนะเราก็สามารถเข้ามาในรถได้นะฮะ นี่คือมาตราวัดนะฮะนี่คือปุ่ม start พอกดปุ่ม start ปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆฟังเสียงดูนะฮะ ได้ยินเสียงไหมครับ ภายในก็ เท่าที่มีความจำเป็น นะครับ ตอนนี้มีปุ่มปรับโหมดนะฮะจะเป็นสปอร์ต หรือจะเป็น ขับขี่แบบ economic นะฮะ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดประทุนนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดประทุนให้ดูนะครับ ตอนนี้เริ่มเปิดประทุนเริ่มทำงานนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ ก็10 กว่าวินาทีนะฮะ บนเบาะก็จะมีเขียนว่า 35 anniversary นะฮะ งั้นรถคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็จะเป็นรถ Mazda ก็ทำฉลอง ครบรอบ 35 ปีนะฮะ ก็จะพิเศษกว่าตัวธรรมดาหน่อยหนึ่งนะโดยเฉพาะสีนี้นะฮะจะพิเศษหน่อย ปกติผมจะนิยมไปแรป เปลี่ยนสีนะคันนี้ก็ เลยคงสีเขาไว้เลยนะไม่เปลี่ยน เมื่อกี้เพื่อนๆได้เห็น รถในตอนที่มัน มีหลังคาตอนนี้เปิดประทุนนะฮะพอเปิดประทุนเขาก็จะดูโฉบเฉี่ยวไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ถ้าเราเปิด กระจก เพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะดูสปอร์ตขึ้นไหมฮะดู ดุดันดูสวยงามมากขึ้นไหมฮะสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาสวยเลยนะฮะ สวยมากๆแต่ก็อย่างว่ามันเป็นรถที่เห็นแก่ตัวนะฮะนั่งได้แค่2คน ถ้าผมมากับ ภรรยากับลูกตอนนี้ลูกอายุ5 ขวบอาจจะยังได้อยู่ แต่ถ้าอีกสักพักหนึ่งก็คงไม่ได้แล้วนะฮะ การปิดประทุนก็แค่ปลดเปิดปิดตรงนี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ เขาก็ปิดขึ้นมา โปรเซสจะสิ้นสุดตอนเมื่อกระจกมันปิดนะฮะ กระจกปิดก็แปลว่าเขาสิ้นสุดแล้วนะฮะ พอปิดลงก็เงียบกว่า ตอนเปิดพอสมควรเลย นะครับ รถญี่ปุ่นจะไม่ค่อยยอมเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะฮะเขายังมีก้านนี้อยู่นะฮะต้องเอามาค้ำเอาไว้นะฮะ เครื่องก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะผมว่าก็สวยงาม ระดับหนึ่ง ก็ดูเต็ม
ชอบไม่ชอบคลิปผมฝากคอมเมนต์นะฮะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ